ดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NISSAN Intelligent Choice Emperor นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีรถพิเศษอีกคันหนึ่งนะครับเพิ่งเข้ามากันสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Nissan Terra นั่นเองนะครับ แต่คันนี้นะครับเป็นรถ Nissan Terra ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนและบอกไว้เลยว่าส่วนลดเยอะแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Terra คันนี้นะครับก็เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนี่ ที่สนใจอยู่นะตอนนี้นะครับ มีเข้ามาคันเดียวนะครับ เป็นตัว สองจุดสาม วี แอล นะครับขับ สอง นั่นเองนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะกันเลยนะเห็นไหมบนหลังคานะครับ แล้วก็ภายในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะด้านข้างหรือว่าภายในอะไรนะครับพลาสติกยังเนี้ยตัวกันกระแทกยังไม่ได้แกะเลยนั่นเองนะครับ นี่ดูสภาพเบาะกันก่อน ยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วก็รถนะครับไม่ได้มีทำการวิ่งอะไรนะครับ มาแค่ เก้า กิโลเมตรนั่นเองนะ นี่ดูสภาพเบาะครับ คือยังใหม่อยู่เลยนะครับ จะบอกได้เลยนะ มันคือป้ายแดงดีๆนี่เองนะ แต่ราคาพิเศษเลยนะครับ คันเดียวเท่านั้นนะ ตอนนี้ที่เข้ามานะครับ คันเดียวเท่านั้นนะครับ นี่พลาสติกคือยังไม่ได้แกะเลยนะ รีบด่วนเลยนะครับ ใครที่สนใจอยู่นะครับ คันเดียวเท่านั้นนะสำหรับเจ้าตัว Terra สองจุดสาม วี แอล ขับ สอง คันนี้นั่นเองนะครับ บอกไว้เลยคือมันมันใหม่มากอะเนี่ย เห็นไหมพลาสตงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ใครที่สนใจนะ พลาดไม่ได้นะครับ คันเดียวเท่านั้นนะ รีบเลยนะครับ วันนี้ก็มาแบบว่าด่วนกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจเจ้าตัวเทอร่าคันนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยนะ มาเร็วไปเร็วแน่นอน ใครรีบจับจองได้ก็รีบจับจองเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถแอดไอดีไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ใครที่ไม่อยากพลาดแคมเปญดีๆนะครับ หรือรถสภาพดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ